ดีออนเทย์ ไวลเดอร์ ยังไม่คิดแขวนนวม เตรียมฟาดปากกับนักชกฟินแลนด์ในเดือนตุลาคมนี้ โดยล่าสุดนั้น ดีออนเทย์ ไวลเดอร์ อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี รุ่นเฮฟวีเวทชาวอเมริกัน ยังไม่มีความคิดที่จะแขวนนวมง่ายๆ โดยเตรียมขึ้นสังเวียนฟาดปากกับโรเบิร์ต เฮเลนิอุส จากฟินแลนด์ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ สำหรับไวเดอร์ในวัย สามสิบหก ปี เคยครองเข็มขัดแชมป์รุ่นเฮฟวีเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ก่อนที่จะมาพลาดท่าแพ้ไทสันฟิวรี่จากสหราชอาณาจักรในการชกกันทั้งหมด สาม ไฟ โดยไฟสุดท้ายเกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้แม้จะมีการวิเคราะห์ว่าเส้นทางการชกอาชีพของไวเดอร์อาจจะปิดฉากลงไปแล้ว แต่ล่าสุดเจ้าตัวเผยว่าเตรียมกลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้ง โดยไวเดอร์ได้กล่าวสั้นๆว่า มันเป็นเส้นทางที่ยาวนานของผม และวันนี้มันยังคงดำเนินต่อไป สำหรับสถิติการชกของไวเดอร์ เขาขึ้นชกมาแล้ว สี่สิบห้า ไฟ ชนะ สี่สิบสอง ไฟ ชนะน็อก สี่สิบเอ็ด ไฟ เสมอ หนึ่ง ไฟ แพ้ สอง ไฟ ส่วนเฮเลนิอุส ในวัย สามสิบแปด ปี ชกมาแล้ว สามสิบสี่ ไฟ ชนะ สามสิบเอ็ด ไฟ ชนะน็อก ยี่สิบ ไฟ แพ้ สาม ไฟ โดยคู่นี้จะขึ้นชกกันที่นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง